จริงๆแล้ว ภาษาจีนกลางเนี่ยใช้อยู่ทุกวันแต่ว่าภาษาแต้จิ๋วสามสิบปีแล้วไม่ได้ใช้
ครับ งั้นงั้นงั้นลองฟื้นหน่อยไหมครับงั้นฟื้นหน่อยไหมฮะ
ไม่ได้ใช้ภาษาแต้จิ๋วมาสามสิบปีแล้วค่ะ
ครับ
แต่ว่าเรียนตั้งแต่ตอนเล็กๆอะค่ะ
แต่แต่จิ๋วเลย
ใช้แต้จิ๋วเลยใช่ไหมคะ
ครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประชุมใหญ่สามัญสัญจรสมาคมจีนโผเล้งแห่งประเทศไทยครั้งที่สามสิบห้านะครับณจังหวัดหนองคายโรงแรมทาวิน่าแห่งนี้เราซื้อทราบไหมครับว่าเราในการประชุมเนี่ยหนองคายได้เป็นเจ้าภาพมาแล้วครั้งหนึ่งนะ
ค่ะได้ค่ะ แต่ว่า ค่ะ
ใครมาหนองคายรอบที่แล้วบ้างครับ
ได้ค่ะ
อ่ายังอยู่ครับยังเอายังอยู่ขออภัยฮะยังแข็งแรงอยู่ยังแข็งแรงอยู่ ยังแข็งแรงอยู่รอบที่แล้วผมก็ได้มีโอกาสได้มารับคณะเช่นกันนะครับตั้งแต่ยังไม่มีลูกชายตอนนี้ลูกชายโตแล้วครับ เมื่อปีพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ฮะเราซื้อสิบแปดปีที่ผ่านมาแต่ตอนนั้นเนี่ย
สิบแปดปีที่ผ่านมาเราก็ยังเป็น่สาวอยู่ตอนนี้แก่แล้วค่ะ
ใช ยังสาวอยู่ครับยังสาวอยู่ในขณะนั้นก็คณะก็เดินทางมาเยอะเลยครับแบบนี้แหละฮะจากทั่วประเทศเลยแต่ครั้งที่แล้วเนี่ยด้วยความที่หนองคายอาจจะอาจจะไกลปืนเที่ยงซะหน่อยในส่วนของสถานบริการที่เป็นโรงแรมอาจจะน้อยซะหน่อยเราเลยไปใช้ที่โรงเรียนที่ที่เราเรียกกันคือโรงเรียน
หัวเขี้ยวอ่าหัวเขี้ยวกงฮักหนองคาย
ใช่ครับก็ไปใช้สถานที่ตรงนั้นได้เลยก็เป็นการรับคณะที่เดินทางมาเมื่อสิบแปดปีที่แล้วนะครับและในครั้งนี้ก็ดีเลยที่เราได้ได้รับคณะอีกครั้งหนึ่ง
十八年知，十八年知，现在十八年后再来相见。
ขณะนี้ครับคณะพร้อมแล้วครับพร้อมพร้อมแล้วนะครับที่ที่จะได้ ออกมา บนเวทีอันทรงเกียรติแห่งนี้แล้วก็จะได้ถือโอกาสนำทุกท่านเข้าสู่ช่วงห่วงของการประชุมอย่างเป็นทางการครับ
理事长郑正来乡亲，哦，李正来乡亲。
ลำดับต่อไปครับลำดับที่สองครับท่านนายกสมาคมศูนย์สัมพันธ์จีนโผเล้งหนองคายขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสง่าสุภักชูกุลครับ
恭请หนองคายโผเล้ง党友会理事长杨杨炎生请乡亲。
ลำดับที่สามครับท่านนายกสมาคมจีนโผเล้งจังหวัดเชียงใหม่ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณไมตรีสิริวัฒน์ปิติวงศ์ครับ
恭请清迈普岭党乡会理事长邢祥英乡亲。
ลำดับต่อไปครับท่านนายกสมาคมจีนโผเล้งพัทลุงครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจิรโชติเจียมเศรษฐ์ครับ
恭请高头龙普岭党乡会理事长蔡蔡淑好嘛，我ตามเอา姓詹嘛，啊这个对ตาม对哦，詹姓詹咩解吼？
ลำดับต่อไปครับท่านนายกสมาคมจีนโผเล้งจังหวัดตรังขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณฮองคิมแซ่โคครับ
恭请董理普岭普岭党乡会理事长口洪庆乡亲。อ้าวเหรออ๋อต้องขอโทษด้วยนะคะเพราะเปลี่ยนเปลี่ยนคนไม่รู้ค่ะ
ตามมาด้วยนายกสมาคมจีนโผเล้งศรีสะเกษครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเกษมเหลืองสิริช่อครับ
ศรีสะเกษระดับที่เท่าไหร่นะ ที่แปดเนาะอ๋อ恭请ศรีสะเกษ普岭党乡会理事长。
ลำดับต่อไปครับนายกสมาคมจีนโผเล้งจังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพิชิตวนาเฉลิมครับ
恭请空景普岭党乡会理事长林仁勇成呃乡亲，OK。
ลำดับต่อไปครับท่านนายกสมาคมจีนโผเล้งสุรินทร์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณจิตวัฒน์อิงพงพันธ์ครับ
恭请树林普岭党乡会理事长邢和清乡亲。
ตามมาด้วยท่านนายกสมาคมจีนโผเล้งจังหวัดยะลาครับคุณนพดลลิขิตพิพัฒน์ครับ
恭请加拉党乡会理事长李汉武乡亲。
ตามมาติดๆที่จังหวัดปัตตานีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณประสิทธิ์ตันติวิชยาวานิชครับ
恭请北大年普岭党乡会理事长党团明乡亲。
ตามมาที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุทธิสารอิสริยทิพย์ครับ
恭请科勒四四九普岭党乡会理事长邢炳阳成乡亲。
ตามมาด้วยอำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณเป่งเฮียงแซ่ต่อครับ
恭请春春府普岭党乡会理事长杜炳兴乡亲。
ลำดับต่อไปจากจังหวัดเพชรบุรีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสุวัฒน์นิพันธวงศ์กรครับ
恭请福柏普岭党乡会理事长柯佑国乡亲。
ลำดับต่อไปครับจากจังหวัดพิษณุโลกครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณมานพ วาสนาดิลกครับ
恭请彭斯洛普岭党乡会理事长邓义坤乡亲。
ลำดับต่อไปครับนายกสมาคมจีนโผเล้งจากจังหวัดนครราชสีมาคุณสมชัยติรเศรษฐ์พักดีครับ
恭请科勒普岭党乡会理事长张春福乡亲。
จากจังหวัดลำปางครับคุณชาญยุทธตันติวราพันธ์ครับ
恭请南邦普岭党乡会理事长邓孝武乡亲。
ตามมาด้วยอำเภอบ้านแพนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณวิเชียรวัชรพงศ์
恭请大声普岭党乡会理事长邓夏昌乡亲。
ลำดับต่อไปลงมาใต้สุดเลยครับอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณชวริตจารุพงษาครับ
恭请高乐普岭党乡会理事长吴玉吴玉花乡亲。
ต่อไปยี่สิบสี่นะครับ ยี่สิบสี่ ลำดับถัดไปครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาคุณพิชัยวัฒนพยุงกุล
หาดใหญ่普岭党乡会理事长邓仲贵乡亲。ต้องขอโทษ
ลำดับต่อไปจากนครสวรรค์ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณพิสิทธิ์สุพิชยากุลครับ
คอนสวรรค์อยู่ไหน ฮะ ปากน้ำอ่ะ ปากน้ำปอเหรอปากน้ำพอ普岭党乡会理事长邢立明乡亲。
ตามมาด้วยจังหวัดระยองครับคุณสุวิทย์บุญฟ้าประธานครับ
ที่เท่าไหร่นะ อยู่ไหนเนี่ย รอนี่ไง 恭请罗勇普岭党乡会理事长张小义张小义乡亲。
ถัดไปครับจังหวัดบุรีรัมย์ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอรพินไกรรณภูมิครับ
恭请布里南普岭党乡会理事长张口妙妙慧乡亲。
เสียงปรบมือเกลียวกราวเลยนะครับ <laughs> เสียงปรบมือยังหนาแน่นครับยังหนาแน่นลำดับต่อไปครับจังหวัดสุราษฎร์ธานีท่านทันตแพทย์สุรพลประเทืองธรรมครับ
ยี่สิบแปดครับ
恭请树立普岭党协会理事长团楚南乡清。
ลำดับถัดไปครับตามมาที่จังหวัดจันทบุรีครับคุณเสรีสหโชค
恭请จันทบุรี普岭党协会理事长李霞李李乡清。
ลำดับถัดไปครับจากจังหวัดราชบุรีครับคุณชัยยงนันทชัยพรครับ
ชลบุรี แต่เมื่อกี้ยี่สิบเท่าไหร่นะ สิบแปดอยู่ไหนอ๋อสิบแปดชลบุรี
และลำดับสุดท้าย จากจังหวัดชลบุรีครับขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณธนพรวสุเนตรคุณครับ
恭请春府普岭党协会理事长杨宝钦乡亲。
ผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอเสียงปรบมือต้อนรับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งครับ
欢迎大家。
ครับเรียนเชิญท่านนายกสมาคมนะครับได้ดำเนินการประชุมต่อได้เลยนะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ในวันนี้ หนองคายกระถมตัวแทนหนองคายรู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ว่าทางสมาคมส่วนกลางและ ทางโผเล้งทั่วประเทศให้หนองคายเป็นคนจัดเป็นครั้งที่สามสิบห้าในครั้งนี้รู้สึกกับผมเป็นเกียรติคณะกรรมการขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้ความไว้วางใจในการที่จะมาจัดในหนองคายครั้งนี้ และมาในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ โผเล้งทั่วประเทศที่มานำกันอย่าง มากมายณตอนนี้มาลงทะเบียนได้ทั้งหมดเก้าร้อยสิบสองท่านครับ นะ ที่มาวันนี้ก็ถือว่าให้เกียรติหนองคายเป็นอย่างยังเป็นอย่างยิ่งครับต้องคณะกรรมการของหนองคายต้องขอขอบพระคุณโผเล้งทุกทุกท่านที่ให้มาสละเวลาอันนี้มา ประชุมร่วมประชุมใหญ่ที่ ที่หนองคายนะครับก็ขอขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ อันดับต่อ
เรียนคุณสง่าสุพัฒน์ชูกุล ประธานสมาคมจีนโผเล้งจังหวัดหนองคาย เรียนคุณรากร คุณวรากร เจียนเสริมศิลป์ประธานจัดงานและคณะกรรมการ ประธานและคณะกรรมการ สมาคมจีนโผเล้ง สาขาจังหวัดทั่วประเทศ พี่น้อง ชาวโผเล้งและผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้เป็นวันการประชุมและชุมนุมพี่น้องชาวโผเล้ง ทั่วประเทศอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจัดขึ้นโดยสมาคมจีนโผเล้งจังหวัดหนองคายเป็นเจ้าภาพ และมีชาวโผเล้งมาร่วมงานเกือบพันคนเมื่อกี้เจ้าภาพบอกเก้าร้อยสิบสองคน เป็นการพบปะสังสรรค์ ในหมู่ญาติพี่น้องชาวโผเล้งยิ่งใหญ่และอลังการ ผมในฐานะตัวแทนจากสมาคมจีนโผเล้ง แห่งประเทศไทย และคณะกรรมการ ของขอต้อนรับทุกท่าน ด้วยความยินดีและแสดงความเคารพอย่างสูง เป็นเป็นเวลานานกว่า สามสิบห้า ปีแล้ว ที่สมาคมจีนโผเล้งแห่งประเทศไทย เป็นหน่วยงานของชาวจีนพ้นทะเลแห่งแรกที่ได้เริ่มจัดงานชุมนุมทั่วประเทศปีละครั้ง โดยให้สมาคมสาขาแต่ละจังหวัดเป็นเจ้าภาพหมุนเวียนการจัดงานมีวัตถุประสงค์เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกชาวโผเล้ง ให้มีความแน่นแฟ้นความรักความผูกพันความสามัคคีอีกทั้งได้ เที่ยวชมทิวทัศน์ ทัศนียภาพธรรมชาติ ปูชนีปูชนีปูชนีสถาน และสัมผัส สัมผัสวิถีชีวิตคนในจังหวัดนั้น ซึ่งการจัดงานแต่ละครั้งได้รับการสนับสนุน จากพี่น้องชาวโผเล้งอย่างล้นหลาม มีความโดดเด่นขึ้นทุกๆปี โดยเฉพาะเจ้าภาพปีนี้ สมาคมจีนโผเล้งจังหวัดหนองคาย ได้ให้ความสำคัญอย่างยิ่งในการจัดงานครั้งนี้ ท่านประธานและคณะ คณะกรรมการทุกคน ร่วมแรงร่วมใจมุ่งมั่งให้การจัดงานมีความสมบูรณ์ในทุกๆด้าน เพื่อให้ผู้มี ผู้ร่วมงานมีความประทับใจและความทรงจำที่ดีๆ ผมในฐานะนายกสมาคมจีนโผเล้งแห่งประเทศไทย ขอขอบคุณ ประธานและคณะกรรมการจัดงานครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง แต่ละปีนอกจาก จัดงานหมุนเวียน ชาวโผเล้งทั่วประเทศแล้วเรายังได้ไปร่วมงานชุมนุม ชาวโผเล้งที่ประเทศจีนจนถึงระดับนานาชาติ นานาประเทศ ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ชัดแจ้งว่า พวกเราชาวโผเล้งไม่ว่าอยู่พื้นที่ไร ต่างได้ให้ความสำคัญกับความผูกพันถิ่นฐานของพวกเรา